คุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะ ใครก็ตามที่ต้องใช้รถ
อืม
ไม่ว่าคุณจะมีรถหรือไม่มีนะ ต่อให้คุณเป็นแค่คนนั่งคนซ้อนหรืออะไรก็ตามฟังดีๆ เพราะว่ากฎหมายจราจรฉบับใหม่ออกมาแล้ว ปรับเพิ่มขึ้นขนลุกเลยค่ะ
อ๋อ
พูดเลยว่าขนลุกบางทีหมดทั้งเดือนได้เลยนะ
จริงเหรอน้องมิ้น
เออ
จากปกติอะเอาแบบเอาง่ายๆ
อ๋อ
อ่ะ
สั้นๆสักอันหนึ่งก่อนละกันไม่คาด
ใช่ใช่
อาๆอา
เข็มขัด500ปรับใหม่นี่เป็น2,000นะคะ
โอ้โฮ4เท่า
สี่เท่าค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
บวกขึ้นไปเลยเต็มๆ
กรุณาตั้งใจฟังนะคะ จะได้จำได้ว่าไม่ควรทำอะไร อ้าวดูไล่ไปเลย
ครับ
ถ้าคุณไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อือฮึ
ปรับไม่เกิน 2,000 บาทไปดูด้วยนะคะเผื่อน้ำท่วมป้ายทะเบียนหลุดอันเนี้ย
ครับ ป้ายหลุดเนาะ
ต้องคอยเช็คหมั่นตรวจสอบ
ครับ
คนขับรถและผู้โดยสารเอาว่าถ้าคุณนั่งรถเก๋งอะค่ะรถยนต์นะรถยนต์ดีกว่านะ คนขับคนนั่งจะนั่งหน้านั่งหลังนั่งตรงไหนก็ตาม ถ้าไม่คาดเข็มขัด 2,000 นะคะ
อืม
ส่วนเด็กอายุไม่เกิน 6 ขวบ ถ้าไม่นั่งคาร์ซีทหรือว่าที่นั่งสำหรับเด็ก
ครับ อืม
2,000 เหมือนกันนะคะ
โอ้โฮ
คืออันนี้ต้องรู้เลยถ้าสมมติว่าใครที่มีลูกแล้วมีรถคุณจะต้องซื้อคาร์ซีท
ครับ
ข้อหาชนแล้วหนีค่ะจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 2,000 ถึง 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
อือฮึ